ระวังหูตัวเองนะคะ
ตรงนี้ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องการหนีบอ่ะหนีบแค่ช่วงนี้พอหนีบแค่ช่วงเนี้ยอย่า
ไม่
อย่าหนีบข้างหน้าเพราะว่าเดี๋ยวพอเรารวบหรือว่าเราอะไรมันจะเห็นเออ
ข้างนี้ไม่ถนัดเลยอะแม่หรือมันต้องเอียงแบบนี้
แล้วแต่หล่อนเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีแก้วประจำตำแหน่งด้วยอ่ะโพ
หนูเก่งแต่ถอดอย่างเดียว ไม่ใช้ความรู้สึก
อุ้ย
ได้อยู่นะแม่
ได้
แต่เวลาหนูรอนหนูชอบรอนช่อหลังก่อนอะได้ไหม
ไม่หล่อนช่อหน้าก่อน
อ่าโอเค เราแบ่งเป็นมุมนี้เข้ามาใช่ไหมแม่
ใช่เนี่ยเห็นปะ มันมีรอนสองแบบ มันมีรอนแบบนี้แล้วก็หนูหักข้อมือมาหนึ่ง สอง นี่คือจังหวะที่หนูพี่ทำให้หนูตลอดเลยเนี่ย มันจะบิด
อืม
หนึ่งเออ เออ แล้วก็บิดลงมาเออแล้วก็ปล่อยเลิศให้นางรู้เทคนิคหมดก่อนแล้วค่อยมาจับเวลากันอีกทีเออ อุ้ยเนี่ยเห็นปะการติด
แพ้ไม่แน่น
การที่เธอติดไม่แน่นมันจะเป็นแบบนี้ถ้ากลัวว่ามันจะหลุดเอากิ๊บดำ
อ่าโอเค
สอดเออ นี้หนูฉีดไปเลย
มันคือ
มันคือสเปรย์เบอร์แมงมันคือสเปรย์แต่มันเป็นน้ำ
ช่วยอะไร ชุ่มเลยใช่ไหม
ชุ่มเลยฉีดไปเลยนะฉีดแบบนี้นะ ฉีดไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้
อือฮึ
แล้วก็มาทำข้างนี้
โอเค
พรุ่งนี้ใส่ชุดตัวเองปะ
พรุ่งนี้ใช่ค่ะ
รวบผมขึ้นด้วย
พรุ่งนี้แม่ทำผมให้หนูเหรอ
ไม่
ยังไม่รู้รอนข้างนี้ก่อนเพราะว่ามันจะคลายแล้วข้างนี้หนูปัดไปข้างหลังไง
อยู่แล้ว เออเนี่ยมันจะพักไม่มันคลายมันจะเป็นจังหวะนี้เลยพอหวีลงล็อกอะ เห็นว่ามาละ
เอาสเปรย์อีกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป็นสเปรย์อันต่อไปอันนี้คือสเปรย์นี้ให้มันอยู่ก่อนสีข้างนู้นค่ะ
แปรงนี้ยังไม่มีอะ
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวขอเดี๋ยว
หวีให้ได้ก่อนทำไปให้ก่อน
วีเลยวี
ขอส
อุปกรณ์
เลย
ปอนหนูกำลังขอสปอนให้อยู่
พร้อมเสิร์ฟ เออ
ถ้าฟ้ามา MUT ฟ้าต้องได้มง เดี๋ยวฟ้าไป เอ็ม ยู ต่อ ฟ้าก็ทลายมง
เฮ้ยเลิศ
เลิศ
ฉีดสเปรย์แบบแอปแอปมาฉีดเองฉีดแอปแอปตั้งไว้
เออ
เออเออ พอแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรียนฟาร่านะคะ
นี่เอาวิน เอาจำไว้นะความที่น่าจะสวยไม่สวยอะเส้นช่วงเนี้ย
สำคัญสุด
สำคัญสุด
ข้างนี้สวยเนาะ
เออ
ไม่ทำ ทำ
ค่อยแทบลงมาให้มันเป็นเงาเฉยๆเห็นปะ เนี่ย หนูสามารถเหมือนระบายสีได้แอปแอป เออ รูปผมรูปลายที่กำลัง ชีเพิ่งเกิดมา อันเนี้ยให้หนูหมุนตัวสิบรอบหนูมันก็จะกลับมาเป็นฟาร่าเหมือนเดิม อันนั้นคือเทคนิคเก่าไปแล้วอะเห็นปะเออ น้ำยาสระผมเข้าไหมคะ
ยาสระผมต้องเข้านะคะ สเปรย์ผมต้องเข้านะคะ
เออ
ไม่ใส่กันนะ
เออแสกเลย เวลาเบี่ยงข้างอ่ะหนูต้องเบี่ยงทางหัวคิ้ว เห็นป่ะเนี่ย
ต้องหัวคิ้วเหรอแม่
เออใช่เนี่ยหัวหางคิ้วเนี่ย
อยากเบี่ยงก็เบี่ยงให้
อ๋อ
แล้วก็ซึมเข้าไปเลยใช่
จะไม่เยอะไปใช่ไหม
เสิร์ฟเวอร์
เสิร์ฟ
เสิร์ฟเวอร์
โอปอจะเป็นคนที่เสิร์ฟเสมอนะฮะ
เนี่ยเอาดีๆถ้าหนูเตรียมผมดีทุกอย่างดี
อืม จบละ
ถ้าเตรียมผมดี
ก็สวยแล้ว
จบละ
แม่ความจริงถ้าเตรียมผมดีแล้วไม่ล็อกตัวระหว่างวัน
ก็เสยได้
อันนี้ก็ยังได้
ก็เสยเลย
หรือว่าข้างหน้าหนูเสย
เลย
ได้อีกหนึ่งทรง
ได้
เสิร์ฟ
แล้วก็หวีค่ะ ถ้าเป็นตรงนี้มันใช่ไหม ถ้าเป็นตรงนี้
ก็เปิด
เดี๋ยวค่อยหนีบ ค่อยใช้ที่หนีบเอา
อ่าต้องมันต้องตรงกว่าหน่อยใช่ไหม
เออมันต้องตรงข้างในอ่ะ ครั้งแรกบอกเขาว่าครั้งแรก
ครั้งแรก
โอปอเครื่องหัวใหญ่มาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ สปาล์มแฮร์ วันนี้มาสอนฟาร่าครั้งแรก ถ้าสำหรับวันนี้ให้โอปอ แปดคะแนน ให้เยอะถือว่าครั้งแรกและชีทำเอง
อืม
โอเคเลยแหละ ทำแล้วก็เวลาก็ประมาณแค่ชั่วโมงเดียวในการม้วนลอน มีอีกหลายทรงที่สอนน้องก่อนที่จะบิน มีวางแผนไว้ในหัวคือมีรวบครึ่งหัว
อืม
รวบครึ่งหัวที่น้องชอบ แล้วก็กล้วยหอมจอมซน แต่ว่าโอปอต้องเอาไปทำเองจะทำได้แค่ไหนเดี๋ยวรอชม
ทำเอง เออ
จะบีบคอให้น้องทำได้กระเทยไม่ต้องห่วง ต้องทำได้
ต้องทำได้
ด้วยเบื้องต้นโอปอมีพื้นฐานอยู่แล้ว แค่บอกเทคนิคว่าทำแค่นี้แค่นี้จังหวะไหนเหมาะกับน้องแค่นั้น ไปนู่นจะได้ไม่ต้องโดนแกล้ง เชื่อมั่นว่าอีกสามเดือนใช่ไหม ชีทำได้อยู่แล้วฟาร่ากระเทยสบายใจ แต่รอหน่อยอย่าเพิ่งติ เพราะว่าอันนี้มันคือครั้งแรกจริงๆ ที่น้องได้จับได้จับลอนเองอุปกรณ์เองซึ่งมันเก่งมากแล้ว
อืม อุปกรณ์ อืม
ให้โอกาสน้องแล้วก็ให้เวลาน้องหน่อยค่ะ
อืม
แต่เนี่ยเห็นปะทานข้าวเสร็จอ่ะโอปอลเนี่ยยืนทานข้าวเสร็จฟาร่ามันยังเป็นทรงอยู่เลย แล้วก็จะอะไรอีกเออไม่ต้องจับหันหลังสะบัดสะบัดสิลูก
จริง
เออเห็นไหม
เดี๋ยวนะจริงเหรอสื่อเรียกเรียกถ่ายค่ะจ้าแลน
อ่า
เรียกถ่ายค่ะเอาได้ค่ะ
เออ
เออมันก็จับ
เออ
นี่ครั้งแรกนะ
จับให้อยู่
เออ
ครั้งแรกได้ขนาดเนี้ย ครั้งแรกได้ขนาดเนี้ย
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออ ควรสบายใจได้แล้
เราไม่ใช่อุปกรณ์ตัวเอง
ว สบายใจค่ะเจอกันรอบหน้าแล้วมาติดตามว่ารอบหน้าจะสอนทรงไหนน้องอีก
อืม อืมมี
วันนี้นะคะทุกคนกับฟาร่าครั้งแรกสอนโดยแม่สปามสำหรับโอปอโอปอค่อนข้าง
ครั้งแรก first time
happy เพราะว่าอันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราพอมีพื้นฐานในการจับลอนในการอะไรคือจังหวะมือเราโอเคถือว่าได้ไม่ฝืนมากแต่เราก็มาฝึกให้ได้รู้จังหวะให้ได้รู้แบบว่า trick แล้วก็เทคนิคที่เราแบบปกติลอนเองแบบคนธรรมดาก็อาจจะไม่ได้รู้เทคนิคตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกเก็บรายละเอียดทุกอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเราทำเป็นทุกอย่างไปก่อนแล้วก็เราเริ่มจากตรงไหนจบที่ตรงไหนอะไรยังไงก็ค่อยไปว่ากันที่เม็กซิโกนะคะแต่ว่าเราเริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยให้ได้เองก่อนทุกอย่างแล้วก็หลังจากนี้ก็ฝึกจับเวลาให้ได้เร็วแต่ว่าเหมือนเมื่อกี้พี่โคบอกก็ก็ถือว่าไม่นานมากก็ตีว่าประมาณสามสิบนาทีอะไรแบบเนี้ยก็ถ้าเกิดว่าฝึกเยอะๆชินมือเชี่ยวชาญช่ำชองแล้วก็เผื่อเราจะได้เอาเวลาไปทบกับแต่งหน้าหรือว่าแต่ละวันแต่ละทรงอะไรยังไงก็ว่ากันไป
อืม อืม เออ ให้ได้ก่อน ก็ไม่เร็วนะ แต่งหน้า
เนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกทุกอย่างให้รู้ว่าทรงนี้ฉันแบบทำขั้นตอนแบบนี้ใช้เวลาเท่านี้สมมติวันนี้ต้องกล้าวแล้วใช้เวลาเยอะแล้วก็อาจจะรีบแต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยใช่
คอมฟอร์ตนะ อืม แต่งหน้าเออ
แต่ว่าก็อยากฝึกตั้งแต่ฟาร่าไปกล้วยแล้วก็จับเวลาให้ได้
อืม
ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวหลังถ้าเกิดว่าได้
finish ว่าแบบ
on stage ทุกอย่างมันก็จะวุ่นวายมากๆแล้วก็อาจจะมีเวลาน้อยแล้วก็บวกกับ
อืม อืม
ความลนความอะไรอะไรเงี้ยก็ต้องฝึกไปให้มัน
ใช่ไหม
ให้มันชินมือแล้วก็รวบอะไรแบบเนี้ยทุกคนก็ต้องฝึกเยอะๆเหมือนกัน
อืม
อ่ะถ้าอิงจากวันนี้นะ
อืม
ต้องอยากลอนให้ทุกช่อมันเป๊ะกว่านี้แล้วก็บาง
อืมเพราะ เหมือนมันมันไม่เท่ากันใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ ใช่ช่อหน้าแล้วก็ต้องเตือนตัวเองในเรื่องของการแบบสะบัดการเทคนิคอะไรการใช้ข้อมือนิดนึงอยากฝึกยีผมเยอะๆเพราะว่าโอปอจะไม่ค่อยถนัดเวลาแบบ
อ่าอ่า
จับหวียีผมเองอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีหลายๆครั้งที่เราจะต้องเช็คตัวเองเราไม่มีใครมานั่งบอกว่าแบบโอเคสวยแล้วอันนี้ต้องแก้อันนี้ต้องแก้อะไรเงี้ย
อืม
อืมก็ต้อง ฝึกกันต่อไป
ฝึกกันต่อไปวันนี้แค่วันแรก
ใช่วันนี้แค่วันแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วก็ happy ต้องฝึกอีกเยอะเลย
โอเคแล้ว อืมได้ เก็บเป็นทรงๆไป
แล้วเราเจอกันส่งหน้า
ทรงหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมารอชมติดตามนะคะ
อืม
แม่วันนี้เริ่มต้นยังไง
ให้ทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
ว้าย
ต้องได้แล้วฟาร่าน่ะ
ว้าย
ให้มันเป็นอะไรสปามเนี่ย
ให้มันฝืดค่ะ แกะแกะเลย
ผู้หวีไหนที่มันต้องใช้อะสปามต้องใช้หวีอะไร
สู้ไหมคะ สู้ไหม
โอเค
ทำอยู่ก็แปลว่าสู้อยู่ค่ะ ฉันพูดไม่ไหวแล้ว
พูดไม่ไหวแล้ว ยังไงคะ วันนี้ไม่พักไม่ผ่อนกันเลย ออกงานปุ๊บ ก็ train เลย
ตาแข็งแล้วค่ะ
ตาแข็งแล้วแต่มือก็ยังต้องทำนะคะ
มือก็ยังต้อง
สู้หรือเปล่า
ก็ทำอยู่นี่ไง
ก็ทำอยู่นี่ไง ไม่ล่ะ
ไม่มีแรงพูดแล้ว
แล้วยังไม่จบแค่นี้นะคะ หลังจากทำผมเสร็จ ก็ต้องยิมต่อนะคะ
แล้วก็ train เดินค่ะ แล้วก็เรียนพูด แล้วก็เรียนการแสดง แล้วก็
ภายในคืนนี้นะ
เช้ามาก็ไปทำงานเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอ
ไม่ต้องนอนคืออะไรไม่โนไม่รู้จัก
อ นอนหยุดไม่นอนเออ
ไว้นอนทีเดียวตอนหมด
นอนกอดมงปะลูกนอนกอดมงสาม
นอนกอดมงอีกทีคือ อืม
สิบเจ็ด
จบแล้วเหรอ
กูกรีดแตกเลยนะ
เรียนมาก็เป็นเหมือนกับตอนนั้นซื้อมาจากเมืองไทย
เสียบปุ๊บไม่ร้อนสักทีอย่างเงี้ย
ลอนผมไม่ได้สักทรงหนึ่ง
อืมเพราะว่าไฟมันอ่อนไปไม่ถึง
โอ้รัดไปเลยกับพี่ปอนมาจำได้เลย
จบหรอ
อืม
หรือต้องร้องให้แม่ฟังหนึ่งแบบ
นี่ไงเราไปด้วยร้องไปด้วยแล้วให้เขา ลงคี
Miss Universe
เออ
เออเออผมกลางไนสปาร์ม
ใช่หนูให้จังหวะชีผมกลางวันไหนขี้เกียจสระผมก็
อืม
พยายาม plan ไปเลยว่า
ลอง
อืม
วันนี้ฟาร่าพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรที่มันได้รวบ
วันที่หนึ่งสระผมฟาร่าได้วันที่สองอ่ะยังผมปล่อยได้วันที่สามผมมันแล้วขี้เกียจแล้วก็รวบ
ต้องรวมกับลุกบุ๊กลุก
แค่นั้น
หนูสวยนะ แต่ว่าแสงวันนี้มันไม่เอื้อกับแบบ
เออนั่นแหละ
สวยมาก
จับ
โอปอ
นี่คือชนะเลิศลูก
จับเอ็นก่อน ว่าขนลุกแล้วเอาไหม
โอปอขนลุกแล้วขนลุกแล้วโอปอ
นี่อย่าเพิ่งนี่หนูจับตรงนี้ก่อนจับเส้นหน้าเห็นปะแล้วก็
เออสวยมาก
จับตรงนี้
ถ้าทำเองได้อย่างเงี้ยคือจบอีดอก
อืม ก็เนี่ยหนูหนูจับแค่นี้เองเห็นไหม
มันจะไม่แผ่อย่างนี้เวลาช่าง
มันจะไม่แผ่ช่างช่างกอง
มันจะเป็นลอนแบบ
เขาจะเป็นรอนม้วนเกลียวเป็นโปเต้อะแม่
เกลียวเกียว
อืมเรื่องลูกให้น้องก่อน
ทุกอย่างมันมาแล้วค่ะ
สวยแล้ว
ฉันว่าทรงวะ
ได้ไหมอ่ะ
มันจบละ
ใช่
นี่
หมาสมุดไหมล่ะใส่สโลจบทำเส้นหน้าเออจังหวะเบิร์นสุดคือต้องสวยสุดเนี่ยข้างเนี้ยหนูต้องเอาขึ้นลงนี่นิดนึงจบ
มาสมุดมาก
ด้านทาง
finish แล้วค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างอะ
อืมฉันคิดดูว่าถ้า
เป็นไงบ้างคะ finish look รอบสองทำ
แต่ลงลง
อืม
ผม
รูปแอนิมาเยอะมากเลยเนาะ
เอ อ
ทำผมเอง
ทำผมเองวันนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ให้
เก้าจุดห้า
เจ็ด
นานจังโหเจ็ดได้เท่านี้เลยอะ
เพราะว่า เพราะว่ ยังไม่ถนัดมือตอนที่สางผมแล้วก็ยังลืมบางขั้นตอน
อือหือ อือหือ
ยังไม่เป๊ะเท่าที่ต้องการ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการลอนที่ดีในวันที่เหนื่อย
ในวันที่เหนื่อยแล้วเราได้เบอร์เนี้ย
ได้เบอร์นี้ก็ก็โอเค
โห
ติด hair เป็นแล้ว
อ่าเช็คจริงๆเออ
อะไรเป็นแล้วลอนเป็นแล้วเหลือแค่ต้องจับ
เดี๋ยวเทคนิคเล็กๆน้อยๆอ่า
ให้มันน้อยกว่านี้ ใช่ เหลือแบบเออแต่ต้องแบบ คือต้องตั้งใจแล้วก็นั่งดูแบบมีสติว่าอุ๊ยอันนี้ต้องยกขึ้น อันนี้ต้องอะไรแล้วเราก็ค่อยๆจับค่อยๆแก้ไป
อืม
นี่แม่ปั๊มไม่จับเลยจับตอนแก้นิดเดียว
วันนี้ไม่จับเลย วันนี้ให้ทำเอง ไม่จับเลย
ยังไงวันนี้ให้คะแนนน้องเท่าไหร่
ก็วันนี้ให้แปดมัน
ให้แปด
อืมให้แปด
ไปรูปรูปส่งรูปให้น้องก่อน
เพราะว่าก็ครั้งที่สองแต่
บอกบอกพี่กว้างอยู่บอกพี่กว้างอยู่
ด้วยนางก็ไปงานมาทั้งวันแล้วเน
เออรูปที่งานทีเดียวก็ได้แม่
อืมอืม
อะแล้วนางก็เหนื่อย แต่นางก็ ทำได้ขนาดเนี้ย แล้วก็เหลือวิธีการใช้หวีว่า
อืม
อันนี้ควรใช้หวีอะไรอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่า
อ่า
ถ้าได้ขนาดเนี้ยมันก็ยังโอเคแล้วก็มาฝึกกันใหม่อีก
หนูว่าโอเคนะในวันที่แบบ
ด้วยความจังหวะนางไม่ลืมแต่แค่
สาวสวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าฝั่งหนูผมยาวกว่า
ลืมวิธีการใช้หวี เทคนิค secret ไม่ได้บอกใครแต่ก็บอกชีไป
ต้อง
ไอ้กระซิบเอาไว้ให้ไปใช้ที่นู่น
ว่า ควรทำแบบนี้แบบนี้
ชีลืมไปเลยไม่ได้บอกใครจนลืมไปเลยเจ้าตัว
ซึ่งชีลืม ซึ่งชีลืม ชีก็กดแอบกดดันตัวเองแหละว่าชีทำไม่ได้ดังดังใจที่ชีหวังอะเดี๋ยวเบี่ยงข้างเสร็จก็จะกล้วยอีก
แต่มีครั้งหน้าเออ อืม กล้วยอีก
กล้วยเล็บมือนางนะจ๊ะ
กล้วยเล็บมือนางนะจ๊ะ
เออ
ไม่ธรรมดา
โอ้ยหอมจอมซน
พี่เลี้ยง request ค่ะ
request เลยค่ะนั่งอยู่ตรงนี้
request ชุดว่ายน้ำมันต้องฟารัดแสกกลางแล้วมันจะมีชุดหนึ่งชุดที่ฉันว่า
ฟาราเบี่ยงเหรอ
ฟารัดเบี่ยงชุดไหนสักชุดหนึ่งมันต้องมี
แต่ถ้าแต่ถ้าเบี่ยงไม่มีช่างอ่ะยากมาแต่ถ้า
ชีทำได้
อ่าโอเคลองดู
ชีทำได้พระราเบี่ยงค่ะแม่
ฉันฉันชอบเบี่ยงวันนั้นอ่ะวันชุดขาวอ่ะ
ก็คิดเลยถ้าสมมติระหว่างวันเก็บตัวหนูไปตอนเช้ารู้ว่ารู้สึกอยากจะเบี่ยงขึ้นมาก็ฟลุป
ชีคิดไว้แล้ว
ปึ๊บไปเลยเบียดทรง
ไปได้เลยเพราะว่ามันไม่ยาก เบี่ยงคือต้องไป
หรือถ้าถ้านี่ก็คือเหมือนป้าที่บอกว่าถอด hairpiece ชิ้นหนึ่งแค่นั้น
หนา
มันเงาะอยู่ข้างหลังครึ่งนึงเขาเรียกว่าอะไร
ก็แค่ทัดหูก็คือ
เออ
ก็ใส่แค่ข้างเดียวไปเลย
เออเห็นไหม
ถ้าจะเปลี่ยนก็ถอดมาเหน็บข้างหนึ่ง
อืม อย่างงี้
พอรู้ว่าอย่างเงี้ยดูทรงเหมือนจะกดดันอยากให้ตัวเองได้
ได้ครับได้ขอบคุณครับ
แล้วก็ลูบแต่ห้ามกดลง
ดาดูนะฟาราเบี่ยงได้แล้วนะอืม
อืมเบี่ยงมาละ
มันจะเบี่ยงสวยด้วยนะ
อืม
คือ
ถ้าถ้าทำคนเดียวได้อย่างเงี้ยก็เลิศ
จบแล้ว
หยุดฉีดก่อน
หนูรู้นะแสกกลางนี้แล้ว หนูต้องเก็บข้างหน้าแบบนี้ให้ได้ก่อนเก็บให้ได้ก่อนอ่ะเคลียร์ข้างหน้าแล้วไปทัดหูให้ได้ เคลียร์เส้นข้างหน้าจำไว้ว่าข้างหน้าต้องสวยที่สุด
อืม
เพราะคนมองจากข้างหน้า
และปะ
เออกูเพิ่งเห็นว่าการสองอันเออเออ
กลางสองอันไงมีสามอันให้ชี้ไปอันหนึ่งแล้ว
โอเค
ปะละ
ปะละหนึ่ง
รูปแล้วก็รูปไปเลยให้มันเนียบใช่นิดนึงแล้วก็ถูกับมือ
หนูชอบหลอกให้หมามาพูดคำว่า climb พอหมามาพูดไม่ได้
เก็บให้หมดนะคะแบบนี้
สาวต้องทำนะอันนี้คือทรงประจำตำแหน่งนะเออ
แล้วมีจะปิ้ง แล้ว
อุ้ยแม่เอาใหม่ได้ไหม
เออ
แล้วผมสอยยาวจ้ะ
ไม่รวบแบบรวบแบบนี้ก่อนเคลียร์เส้นหน้าก่อน
ไม่ขอดูตอนหมุนได้ไหม
อ่า
กล้วยการบินไทย
เออ
ไม่ยอมขึ้นสักทีอ่ะ
มันจะติดอยู่นิดนึงตรงตรงข้อต่อปะ
เออจังหวะจังหวะนิดเดียวอ่ะดอกมันไม่ยอมขึ้นทำไงดีวะ ไม่เป็นไรนั่งก่อนให้ ยิสปาเคยดูรวบผมแล้วผมก็สำคัญเหมือนกัน
นี่ดูนะ
แต่ถ้าชุดกูไม่ทันจริงๆอ่ะเดี๋ยวตอน
ได้ไหมแม่
ไม่ได้ มันจะเป็นแบบนี้ลูก
เอามา
ไป
ข้างไหนก็ได้แต่เดี๋ยวพอหมุนเสร็จมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วมันเนี่ยเห็นปะเส้นข้างนี้มันจะขึ้นแบบนี้
อ่า
หนูก็ขึ้นมา
อุ้ย
ม้วนให้สุดเลยม้วนให้สุดม้วนให้สุดม้วนให้สุดให้อยู่ตรงกลางนี้นะ เนี่ยแล้วเห็นปะข้างนี้มันจะเป็นแบบนี้หนูก็ข้างเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ ถ้ามันถ้าหนูไม่อยู่หนูเก็บอันนี้ก่อนใช้กิฟใช้กิฟแบบ
ต้องเป็นใหญ่ มันก็คล้ายๆทรงที่หนูทำตอนหนูจะอาบน้ำ
เอาใหม่ ก็ใช
ใช่ก็พูดอยู่เมื่อกี้นี้
่ ก็พูดอยู่ใช่แต่แค่ทำ
จบ
ก็
ข้างหน้าให้
ลูกสาว
ส่งอาบ
สวย
ถือว่าทำได้อย่างนี้ถือว่า
น้ำ
ไม่
ทำได้
มันยากตรงที่ว่าเราต้องเก็บยังไงให้มันดูละเอียดซึ่ง วันนั้นสิ่งที่ช่วยได้คือเจล
อืม
เจลที่แบบให้ให้มันแบบอยู่ในมือลูกเลยเนี่ยเป็นแบบนี้จับ เนี่ยเห็นปะ ม้วนม้วนม้วนขึ้นมา
แต่มันไม่ได้เป็นกล้วยอ่ะมันเป็น
ไม่เดี๋ยวมันจะขึ้นไงเนี่ย
แบบนี้อ่ะ
มันจะขึ้นข้าง
ก็บอกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นลูก
แบบนี้หรอ
มาสมัครอยู่กันขอลองกันขอลองกันสมัครมีครูไหม
ไม่เอาแต่จำไว้กล้วยหอมมามันต้อง
ไม่มี
เอาปอมาเร็ว
อยู่ตรงนี้
ๆขอสู้ๆลูก
ดูซิ
คืออีกแม่ก็ขึ้น
ให้
ฉันไม่
แบบนี้
แม่
ยอมหรอก
ทำ
เนี่ยก็อยู่แล้วเห็นปะแล้วข้างหน้า แต่เนี่ย
บิดติดสูงมาหน่อย
เออบิดบิดบิดถูกแล้วแต่คืออันเนี้ยเราต้องเก็บให้ดี เราต้องเก็บให้เนียนแค่นั้นแหละถ้าเนี่ยเราก็เก็บให้เนียน จะรอดไหม
คำถาม คำถามเมื่อกี้
คำถาม
คำถามเมื่อกี้
รอดไม่รอดคะเชฟ ตำนานมงเพราะกล้วยหอมก็เอากล้วยหอมไปเม็กซิโกต่อ อันเนี้ยนางหนูว่าไม่รอดนางน่าจะทำไม่รอด
ไปหลอดอาบน้ำทุกวัน
แล้วมันกลายมาเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะแม่
ก็เธอไม่ดูไง
มัวเมาอยู่
หนูเห็นจับซ้ายจับขวาจับซ้ายจับขวานี่ของหนูมันดันเป็นข้าง
อ๋อ
อ๋อแม่ดูนะ
ฉันฉันรู้
อ๋อ
อันเนี้ยมันลง
แล้วน้องน้องหักลงสปาม
แล้วข้างที่มันควรจะขึ้นน่ะหนูดันไปหักลงไง
แป๊บหนึ่ง ไม่แบบหนูต้องแบบนี้เอาหักข้อมือ
อืม
พับขึ้น
เห็นปะเนี่ย
อันเนี้ยของแม่ปามันขึ้นตลอดเลยแต่ของหนูข้างที่มันขึ้น
มันขึ้นเออ
หนูหักแบบนี้หรือเปล่า
มันแบบว่า ใช่
หนู
เออ
พับขึ้น
ต้องหักแบบนี้ หนูต้องหักขึ้น
งั้นก็ไม่เหมือนอาบน้ำแล้วแหละ
นี่หนูจับแบบนี้หนูเอามือข้างนี้นะจับแบบนี้ บิดอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ภาษาบิดไม่ต้องบอก
อืมถูก
อันนี้ถูกอันนี้ถูก
ถูก
ขึ้นไปบิดสูงขึ้นไปเห็นปะหนูสังเกตดูนะฝั่งเนี้ยมันจะขึ้นแล้วเห็นปะ
อุ๊ย มาแล้วค่ะ
เออ
มาแล้วค่ะ
บิด
อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะนี่
เนี่ยเห็นปะเก็บกิบไปก่อนเก็บ
คิดบ้าง
คิดบ้าง
ว่ามันยาก
รอบหน้าจะมาเป็นเครือออกมาเป็นเครือแบบแตกเครือขึ้นมา กว่าจะสุกงอมพอดีกว่าจะตัดกินได้
แล้ว Final เอ็มยู เจอเลยกล้วยงอม
เจอเลย กล้วยงอม
ให้เร็วที่สุดดังนั้น you have to be smart พูดคำ
ค่ะ
วันนั้นเนี่ย การเกริ่นสำคัญ
ค่ะ
body สำคัญ conclusion สำคัญ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวแม่สอนให้อีก step หนึ่ง
เรื่องมันก็เป็นเรื่องที่ จะต้องมา discuss กันต่อว่า เอ๊ะทำไมเรื่องนี้เราต้องมีเอ๊ะ
มีวันธรรมดาบ้าง
แบบนี้จริง
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนหล่อนนั่นแหละ อย่าติดแกลม อย่าติดแกลม